คุณยายไปเก็บเห็ดมาป้า
เอาย่าย
ดพี่น้อง
อ่า ต้มไข่ต้ม
ดีหลายดีหลายดีหลาย
โอ้ย ดีหลาย
อยากไปครับอยากไปเนี่ย
ว่าแม่ล่ะบอก
อยากไปครับอยากไปเนี่ย
ผู้ใดเห็นก่อนหมู่
นี่ล่ะ
ว้า
แม่โหลดเห็นแล้วมั่งแทบแทบแล้วอยากไปครับ ไปเพื่อที่บ้านไปเห็น
เอาเลย
บ้านน้อง
นั่น
ถือ
ชุ่ม
แล้วว่า
ถือขอสิบ่เห็ด
เขาไปแล้วว่าพอยืนก็ยางแล้วหน้าบ้านเขาก็ยางแล้วก็เมท่องเนาะ
เขาจะเอาไปอยู่ที่บ้านเขาจ้ะ
ไปอยู่น้ำรถบ้านเขาก็จอด
ไปเขาเจ้ามาเห็น
อยู่รถบ้านเมท่องแล้วก็นั่งอยู่รถ
โอ้ยเขาเจ้าหาเบาทั้งผู้ว่าซั่น
บ้านนี้คอยก็ไปอ่ะคอยว่า
เออ
ทั้งผู้หาเบา
มันก็จะเกิดมาแท้เขาว่า
มันก็เกิดด้วย
ย่างไปไม่เห็นเห็นประมาณ
นี่น้อยหลายกำลัง
เดี๋ยวเขาไปแล้วว่า
อื
ขึ้น
ส่งกบ
ม
ข้อสองสามคน
เอากล้องมาถ่ายรูปก็ถ่าย
ว้า
กะกลับกล้องนั่นตัว
กันเห็นแต่เจากของ
สิถ่ายรูปมองไปมองรูปน้ำลายรู้แล้วสิถ่ายมาฝากรูปมันได้บ่
แค่ไหนนะ
โอ้ยอีพอคือดอกให้มาเลยเนาะ
สวยงามปะวะ
จบแล้วเนาะ
เว้ย
เฮ้ยนะ
วันเฮ็ดผู้
พี่น้องเบิ่งเห็ด
กูก็ไปพ่อหมูใหม่หมูหนึ่ง
นี่นี่นี่
นี่นี่
เว
งาม้ค่ะ
ยยายแล้วไม่ได้เก็บดีครับ
เห็นบ่น่ะมันเห็นเออนะว่ากูอยากเก็บได้จอย โอ้กดวางเดี๋ยวหน่อย
เอ อ
เอ้ยพี่น้องเบิ่ง
ให้คอยไปนั่งไม่ได้มือน
อื้อ
แล้วสิทำไมใส่เบิ่ง
ใส่เราเบิ่งกันละใส่เราเบิ่ง
แต่ยังว่าเราเฮ็ดบ่เป็น
เวียนว่าเป็น
มันโมเมน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่
เว้ยพี่น้องละ
ถ่ายรูป
ปาด
นี่วิดีโอ
คือสีงามคักเนาะอยู่โคกแหม
นี่ท่องได้ไรนี่ท่องแล้วก็ได้
บื้อ
สองหมู่เด้นี่สิหมู่ใหญ่เติบบ่
โอ
ปาดพี่น้อง้
ยสองหมู่
สองหมู่
สองหมู่นี่หมู่ใหญ่เติบบ่นี่
เต็มตาสองตา
อันนี้ก็ตาคุณพ่อนี่ก็ตาคุณแม่
โอ้
โอ้
ย
ย
ว่าสิไป แล้วว่าสิไปยโส
ไปอัน
เห็น
เบ้
พวก
ข้าเจ้าอันเก็บ
พวกแห้โอกแห้เฮาปั้นโดน
ยพี่น้องละ
เห็ดมาขาย
พวกคน
เออเฮ็ดปวก
นี่ล่ะ
เห็นเขาเจ้าออกมาขายเอ้าเฮ็ดบวกแถวนี้เกิดแล้วว่าซั่น
เห็นข้าเจ้าเอาเห็ดบวกมาขาย เอาเห็ดบวก
เลยแวะมองหันนะ
เข้าไปเบิ่งมอง
มองรอทางกัน
อุ้ย
ได้นะ
เห็นบ่แล้วโทรเอิ้นเฮาเฮาบ่
ก็ออกมูลเบิดกลางมันตก
ยายยายจะเบิ่ง
ไปได้
ก็เก็บ
แล้วโทรเอิ้น
ยายจะเบิ่ง
มาเอา
บาดนั้นก็ไม่ออกเขาก็เกิดดีนะอยู่มัน
บอกว่า ให้ถ่ายรูปเฮ็ดจังได๋คือเห็นแต่หน้าจังว่า
เฮ้ยนะหงนึงหงนึงบ่เต็มพี่
อื
เต็ม
กำบ่เบิด
ทีมมึงมากะเก็บเก็บเก็บใส่
กำบ่เบิด ของนึงกำบ่เบิด
เอาไป ไปไต่มือแรงมองเก็บสิยังมาเนี่ย
สิยังอยู่ตัว
อลาเห็นแม่ดอกงามคัก
มันสิขึ้นมาอยู่ตัวหมูมัน
ว่าจะไปไต่ได้เอาไปเก็บย่ำเว้น ไปไปคนที่แกล้งไม่ยาย
ไปจะได้เกิน เออ
เอ้ยพี่น้องละเว้
ป้าไปเราสิไปได้
เออคอย
ย
ทั้งผู้ทั้งเขา
คอยไปตัดยางกลับมาพอดีแหกเบียดไปเดี๋ยวมาทั้งผู้แหง
ทั้งผู้เขาอีดไปเอานะ
ยล่ะ
มันเกิดหลาย
ทั้งผู้จังหลายค่ะเจ้าว่า
บ่เคยไป
โอ้ยอยากไปเด้
ไปโลดมื้ออื่นเฮา
ทั้งผู้เขาหาเบาซั่นทั้งผู้ทั้งเขาพาไปเอาปีกายปี
ไว้มือเฮือไปงานนี่แหล้ว
อ๋อ
ก่อน
ไปครับ
ก็ไป
ปีมนตัวเฮาน่ะ
มันสิเป็นหยังก็ไปกลางคืน
เอาเยี่ยมบาลัดดิ
โอ้ยบ่เป็นหยังแหล้วผู้บ่ได้ขับรถ
ไปไต่
เยี่ยมมันไปน้ำกันก็
มันไปน้ำกัน
เอาไปไต่ประมาณตี
คอยเอาบ่
ส่วนมันไปมันบ่
บ้านนี้ไปพ่ออายุพุ่น
มันบ่จากทางไป
มันก็ได้อันซ้ำแม็กซี่นี่ล่ะมาพอกันอยู่ของคุณบานกะ
ป๊าดพี่น้อง เจ้าแนวมาขูดเจ้าแนวมาขูด
เดี๋ยวนี้มันมามันสิไปกินก๋วยเตี๋ยว
มันไปกับยอด
ปากกันแม่มองโรงเรียน
เออ
นี่นะ
เออเห็ด
บ้านนี้เอ้าที่แอมไปใส่บันคือนานมากแถมมัน
พี่น้อง
เบอร์
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมันบ่ได้ไป
เขา
เออได้จะ
พี่น้อง
ต้องพุ่นบาทมัน
หน่อย
เต็มตาหมอกกอกละ
ไปว่าหน่อย
เมียละได้จนเต็มตาหมอกกอก
ดอกงามมาก
จุ่มหา
นี่
พ่อจักเอาเขาสิเก็บดีฮะเนาะ
แดงๆในแห้งอ่ะ
เออ
นี่อันหมู่หนึ่งกันนี่
เงื่องตวงอยู่เนาะ
ซุ่มเอาตองมาเขียนนั่นก็มีท้องป่านหมู่นี่กูก็เก็บก็พอมึงซุ่มซุ่มซุ่มนี่ซุ่ม
จากสาย
เย
มันดอกแห้งงามค่ะ
บอกงาม
อะอันนี้คือสั้นจากหลักคือเงื้องกอง
เงื่องตวงอากาศนี่เนาะ
อู้
ซุ่มมันดอกงามค่ะอยู่ทั้ง
ยเนาะ
จับมาเลี้ยง
เนี่ยนะ
ในหมู่
อะ
ชาวบ้านก็จะว่าม่วนเกิดดอก
หมู่ไม่
เดี๋ยวกับมั่งมาเท
ล้อนี่เออม่วนเกิด
แต่
นะ
ดอกว่า
ว่าบ่มีดอก
เดี๋ยวกับมั่งมาเท
อึดคักว่าม่วนเกิดดอกว่า
ไปแมวแน่มาใส่จัง
เกิดที่ให้เดี๋ยวตัวไปทางอื่น
แล้วก็เขามา
ก็จะวานเมื่อ
อาบ
ล่าง
ไหร่
น้ำกระมังแน่ลูก
กับพวก อืมไม่เอาลูก
ม่วนเกิดดอกเดี๋ยวนี่ว่าบ่มีวะ
มันเมื่อยมาก
อืมละเฮ็ดบ้านเฮาแกงบ่แหคือเฮ็ดยโสเด้
พี่น้องแล้วเบิ่งเนี่ยนะ
ล่างเกลี้ยงดีคือหยัง
งามบักคักอะนี่จ้ะ
แบบดอกเดียวกันเบิดโลด
นี่จอยนี่ดอกงามๆนี่นะอุ้ยเราไปตะเก็บดีคักละ
โอ้ยเก็บมันบ่ได้ฝ้าวได้ฟัง
แทนที่จะโทรมาหาหมูได้ยายตวง
มันสั่นพร้อมเด้จังหวัดเก็บง่าย
โอ้ โทษจังไหนมันก็บ่ติด
ไปโทรหาเจ้ามันบ่ติด
ขาสั่น
มันบ่ติดแม่
มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น
โทรบ่ติดบ่มีคืนอีหวันโทร
มันหันมันไม่ขึ้น
อันหาเห็นเฮ็ดได้หลายสิเอิ้นลูกไปเก็บ
หาเจ้าอยู่ อีหวันหวานโทรหาเจ้าอยู่มันบ่ติด
ไปถ่ายคลิปนะ อาเตือนไปถ่ายคลิปได้อันเฮ็ดหลายๆนั่น
มันบ่ได้ไกลเด้เนาะไกลๆหนึง
โอ้ยบ่ไกลโอ้ยไกลไกล
โอ้ยบะนงซุ่มขี้ข้าวเดียวก็ฮอด
แต่ว่าย่านคนมาเห็นไม่แท้ได้ละเก็บเฮ็ด
เอาเฮาเคลียร์ไว้เขาก็บ่เอาดอก เว้ย
ป้าน้องซุ่มมานี่แม่
เออ
โอ้ย มันเกิดอะไรตัวนี้
อันเคลียร์ไว้อันเล็กน้อยเขาสิมาถ่ายคลิปนะเขาเจ้าก็บ่เก็บ
เออ
อืมเอาค่ะ
ป้าน้องซุ่มก็หลายเฮ็ด
บ่มีคน
เอิ้นแม่ท้องกลางกลาง
คือเจ้าว่าแพงว่ามีคนแพงกันหรอวะ
อันเฮ็ดเฮ็ดเอิ้นเรามาเก็บ
บ่ บ่แพงเด้มันต้องซุ่มเขาบ่แพงเด้เฮ็ด
อืม
เออแพงแล้วอยู่
ใช่อยู่ ตะกี้จะแพงอยู่
แล้วได้หลายซ้ำนี่
ซุ่มมือเศร้าแพง
กี่แพงแล้ว
บ่ได้ซ้ำตานี่บ่ยายทอง
ในท้อง
เออนี่นอนนั่นนะ
มึงดอกเฮ็ดตีละ
บ่ได้หลายทอใบอึงบน
บ่หลายปานนั้นดอก
โอ้ย
ไหนดอก
มาแบทท่านแล้ว
มันซุ่มมันสิไปไต่แต่ว่าไปอยู่ว่าสิไปตัดยาง
ใบอึงเราพอดู
ไปเฮาจังไรกินเขาวแล้วไปเนี่ย
พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้อง
ไปตัดยางบ่
ครับไปน้องซุ่มนี่ไหมบ่แล้วตอนนี้ยังไปไต่เลยแล้วไอ้
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เอา
นั่นว่าเราไป
เบิ่งแน่ละ
ไปตัดยางมากให้เด็กหน่อยไปหยอดเตื้ออยู่
เบิ่งดอกเฮ็ดแน่เลยละ
เออเออเออ
หมู่เจ้า
เออ
ตัดได้
งามโพดดอกเฮ็ด
ไปไต่เอาละ
นี่ลุยเราไปพูดเราไปปล่อยงัวปล่อยควายแล้ว
ต้องซุ่มมันไกลๆบ่ไกลเลย
อยากไปข้างนอกโทรหาหมูแต่ตีสี่โทรไปปลุกหมูไปหาเห็ดมาซ่านตีไปหาเห็ดละโงกบ่ไปขอว่า
เก็บเอาอยู่เฮ็ดเพียง
คุณยายผู้เห็นเห็ดเห็นยังไงแม่บอกฟังได้ไหม
เอา
ไปยังไงก็เห็น
อันแล้วว่าไปหาพยุงกันหน้าสันพยุงแล้วไปนาไปทางนาในท้องหาอยู่รถย่างไปย่างไปไปหาเชียไป
เออ
ยืนยืนเดี๋ยวเบิ่งพยุงเดี๋ยวลงไปทางไหนปะโซบหลบอยู่
เราอยากไปครับเราอยากไปเนี่ยอีพออีพออีพอจม
ซุ่มดอกขาวๆนี่
เออ
อยากไปค่ะอยากไปนี่ไปสองคนก็ไปบ่
เออ
เออเสียแล้วจม
ไปบ่เฮ็ด
สมมติอยากไปอยู่
เอาอัน
ใจบ่เฮ็ดอยู่เฮียนบักได
บ้านนั้น
มาแต่จังหัน
นี่ปีไปก่อนสิกลับมาสิกลับมาหา
พ่อ
โอ้ย
นะ
บ้านไปหาแม่ยายปี
แต่ส่วนนักพูด
ไม่ทันม่วน
แม่ยายปีแล้วไปแล้วเยว่า
สามคนก็ไปรถแล้วว่ะ
ไปอยู่บ่เฮานะหน่อยคน
ขายเป็นเงินกับรู้ว่าสี่ร้อยไปน้องอยู่นี่ประมาณ
พอดีเขียนเขียนไปให้ปวก
เออ
หลายรู้อยู่
อันไปอัน
อืมเบิ่งที่ละพี่น้อง
ไปพอดีเห็นเขาขี่ออกมาเขาจะเอาไปขาย
บ่ได้ไปน้ำหมู่ได้เห็นหลายๆในแม่น้อยแม่
เขาจะได้เฮ็ดปวกอยู่บ่
เอ้า
เออให้ผมทุ่มเกิดแล้วตัวนี้ว่าแต่ว่ากันจอดรถ
ปีนั้นตุ้มข่อยไปก็เห็นเขาเจ้าขี้ออกมาสั่นละพากันไปหาก็ได้
เออ
รู้นะ
เว้ยมองขอทางเขาเอามุนอุ้ยปุย
ไปถ่ายคลิปคือสีงามคักเนาะคือสี
ตอนที่เราก็ได้อะไร
งาน
เงื้องใบตองอยู่ว่ะ
โอ้ยเจ็บดีเขาได้เห็นเห็ดนะ
โอ้ย ซุ่มบ่เพิ่งที่มันตั้งอยู่ขี้ดินเป็นแปลนที่
มันอัน
เอ
กักซากอยู่
นี่ละยายคนทำนี่
้ย
ได้ตอมเห็นหมูอันนั้นที่เรียกกัน
โอ้ยอยากเก็บมาอยากเก็บเห็ดม
เดินเป็นแปลนกากซากอยู่
เก็บ
า
แบบอยู่อันเจ้าโสน่ะน้อย
คักได้อย่างนี้นะ
อยากเก็บเห็ดนะ
โอ้แบบอยู่บ้านนั้นโคกลิง
ลาสิโทรไปเก็บอยู่กันกับบ่โทรบ่ติดจักเทีย
หยวนโทรหาเจ้าอยู่ มันมาโทรหาอีเมียกับบ่ติดจะไปใส่ยายตอมว่าซั่น
จักหน่อยก็บ่โทรมาจักเทียว่าอยู่
บ่โทรจังไหนโทรไปมันบ่ติด
น้องซุ่มคือสิบ่มีขึ้นวะน้องซุ่มวะ
มันมองไม่ขึ้น
บ่มีบ่มีเฮ็ดโทรจังได
บ่มีขึ้นเบื่อ
มันบ่มีคือ
ตอนเฮ็ดเก็บได้หลายนี่แฮง
โอ้ยของอีแม่ใส่อันดีแท็กมันบ่มีขึ้นดีแท็กนะ
เด้อกินหมดแล้วพ่อ
เว้ยเห็ดนะงามค่ะนะจกเอาก็ได้เด้บ่หาแต่เอาเสียมนี่ผมตื่น
เอา บ่แม่นอัน
ขามันสั่น
แกน
มันดินแกนอยู่เด้
จบพักเนาะ
เอาเสียม
เบิ่งขี้ดินกับฮู้นี่มันดินแกน
งัดงัดขึ้นมาก็ถอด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 เอา
ปวด โอ้ยข่อยอยากเก็บ
พองหน้า นะเสียมงัดขึ้นก็ถอดถอดถอดเอาดีคัก
พงไงค่ะจี
พออันเฮ็ดให้เลี้ยวไปกลาง
จบพักเนาะ
เออพงละกำเต็มกำเลี้ยกำหมดเนี่ยทั้งพง
สัก อีหยังเห็นเห็นอยู่บ่มามาเก็บ
อันดอนปลาไฟใหม่เป็นเปลี่ยนนั่น
อะก็เอิ้นเมทองเล็กเราก็บ่ได้ยิน
งุ้มดินตุโมตุมีอยู่เป็นหมู่หนึ่ง
อืม
บ้าน
อืม
บ้านเก็บแล้วเนาะไปเก็บแล้วซุ่มนางก็เคลียร์ก็หา
นี่ตาคุณพ่อพี่น้อง นี่ตาคุณแม่
ไปหาไผหามันละปะไปพอแล้วปะเพิ่งไปตองบ่ทันได้พ่นขึ้นมามุโยมิยีมุโยมิยีอยู่ยายมาคักมุมีคักสิ
<laughs> สันส่วนเนาะเออ
อืม
อันพ่อใหญ่เราขี่รถไปทางหน้าเราไปจอดรถพ่อใหญ่อื้ออู้ว่าซั่นมาพี่ยายท้องข่อยเห็นเห็นมาทำไมว่าซั่นแล่นมาข้อยก็เหยียบแตกไว้แล้วว่าสิเหยียบแตกไว้
ดีคักนี่ต้อง
ก็ดีค่ะดีแน่
ดีคักดีแน่ได้เฮ็ดเดิน
นี่เก็บแล้วกันดีตัว
พอดี
อืม
มันไปใส่กับพ่อตาเฮ็ดว่าสามคนเห็นแขนเห็นที่แดกก็เอิ้นแล้วเราได้ว่าอย่างหันแล้วมาเก็บน้ำมัน
เอ้ยหอมค่ะ
อุ้มไม่เห็นสองสามอุ้มอยู่น้องก็
ไปน้ำกันสับกัน
เออไปน้ำกันหน่อยๆ
เกิดสองกลุ่ม
จบพักเนาะ
คนก็สิเห็นเฮ็ดก็สิเอิ้นแล้วมาเก็บน้ำเอิ้นไปไหนก็บ่มาโอเค
อยากไปหากี่กะแล่นไปโลด
เขายังรวมเดี๋ยวลูก
เอามันกินและบ่อันโอซีมันบ่
งามมาก
โอ้ยพี่น้องเบิ่งดอกเห็ดที่ล่ะ
ลูกเขาเก็บค่ะเขา
อู้ยไปเก็บถ่ายคลิปพี่สิดี
ถ่ายเอ่อถ่ายคลิป
นี่หนูยังมาอยู่ป้าเฮาไปหาอีแม่ไปเก็บเห็ดมาสั่นอีแม่โทรมา
สิไปเบิ่ง
ไปยังได้แล้วสิมาน่ะก็เลยว่า
แล้วก็ว่าได้เล่าใน
เออ พี่น้องเบิ่ง
โอเคพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเออ
สะอ่อนคักโอ้
เอ้ยกูอยากเก็บเด้เย้า
เอาเนี่ยมาล้างให้เจ้ากระมังมาไป
พงน้ำผม ค่ะ
ไปเจ้า
โอเคนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
โอ้กระสิไม่เอา ตัวน้ำสายยาง
บ่ล้าง
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
เอานี่เดี๋ยวสายอย่างยังลงนี่ด้วยแล้ว
เอ๊ะสายอย่าง
สายยางหลายก็แห้งเท่ไงตัวนี้